You there?
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เจอกันช่วงเย็นๆเหมือนเดิมนะครับวันนี้กลินจำปามาทำข้าวผัดปูพี่น้องข้าวผัดปูเนาะพอดีหลงเปิ้นกึดขยักกินข้าวผัดข้าวผัดก็บอกว่าจะทำข้าวผัดนี่เอ๊ะทำข้าวผัดปูกันพอดีไปไปซื้อปูสำเร็จรูปมาเป็นปูปูกระป๋องนะฮะเป็นปูมันเป็นปูแกะเนื้อเรียบร้อยแล้วฮะมาพอกันแล้วว่ากลินจะทำข้าวผัดปูนะวันนี้เครื่องปรุงก็จะมีผักสามสีนะฮะมีข้าวโพดมีแครอทมีถั่วลันเตามีปูมีแตงมีอย่างที่จะกินแก้มนะครับมีมีไอ้ไอ้นั่นไอ้ก่อต้นหอมผักชีพี่น้องกระเทียมกลินจะใช้เนยโดยโดยที่บ่ใช้น้ำมันจะใช้เนยผัดเนยมันจะหอมนะพี่น้องเนยมันจะหอมเครื่องปรุงก็จะมีตะยะมีพริกมีเกลือป่นอ่าผงรสดีพริกไทยแล้วก็จะมีซีอิ๊วดำน้อยหนึ่งฮือฮือสีสันมันงามแล้วก็น้ำตาลใต้บดาพี่น้องมาพ่อมาเริ่มทำกันเลยพี่น้องมาเปิดแก๊สสวัสดีนะครับ เอฟ ซี วันนี้พอดีกลินจะมาทำไอ้นั่นนะฮะข้าวผัดปูนะครับจะมาทำข้าวผัดปูพอดีคุณลุงเขานึกอยากกินข้าวผัดปูก็เลยกลินจะใช้เนยนะครับพี่น้องกลินจะใช้เนยในการผัดเพราะว่าเนยเนี่ยมันจะทำเออถ้าใช้น้ำมันอ่ะมันจะทำให้อ่าไม่หอมนะฮะเนยมันจะหอมกว่าน้ำมันนะพี่น้องใช้เนย I tell everybody not use this oil. I will use this uh
Butter.
yeah, because not good for eat oil too much.
Mm.
แถมน้อยหนึ่งพี่น้องห้าโมงครึ่งแล้วพี่น้องเฮ้ยที่นี่ครับเวลาห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่งก็จะเริ่มทำกับข้าวมื้อเย็นกันเลยนะครับเอากระเทียมลงไปเจียวเลย เจียวกระเทียมฮื้อหอมพี่น้องเอ๋ย เจียวกระเทียมหอมปุ๊บก็ใส่ปูลงไปผัดเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องไอ ปูที่เป็นปูสำเร็จนะฮะปูแกะเนื้อเป็นกระป๋องใช้หมดกระป๋องเลย อุ้ยกลิ่นหอมแต่เดี๋ยวพี่น้องเหย พอผัดเนื้อปูเริ่มหอมแล้วก็เอาผักแซมซี่ลงไปผัดพี่น้อง ลินจะใส่ผักนักหน่อยหนึ่งเพราะว่าชอบกินผัก ผัดจนมันสุกจนมันหอมนะพี่น้อง เนยน่าจะน้อยไปนิดนึงใส่เนยอีกนิดนึงก็ได้ตามหน่อยนะว่ามัน แล้วก็ตีไข่ลงไปเลยพี่น้องเอาไข่ลงไปผัดเลย เอาไข่ลงไปผัดให้สุก จากนั้นค่อยใส่ข้าวทีหลัง เราถึงใส่ข้าวผัดให้ สุกเรียบร้อยเราค่อยมาปรุงรสพี่น้อง พอเราจากที่ผัดผักกับผัดไข่อะไรให้สุกดีแล้วก็ใส่ข้าวเลยพี่น้องเลย ใส่ข้าวลงไปเลย
It's not on the gas.
You've, it's not on the gas again. You keep moving it.
แล้วก็มาปรุงเลยพี่น้องเหย จะมีเกลือ บ่ต้องใจน้ำปลานะพี่น้องบ่ต้องใจปลา เพราะว่าถ้าเราใจน้ำปลาแล้วมันจะทำให้ เอ่อเหม็นคาวนะครับพี่น้อง แล้วก็ ผงรสดี พริกไทย แล้วก็ทำให้สีสันมันงามหน่อยเอาใส่น้ำตาลหน่อยพี่น้องเอ๋ย ใส่แค่ให้สีงามมาได้นะในซีอิ๊วดำพี่น้อง อุ้ยกลิ่นหอมแต่เด้อ
You're not on the gas again.
เดี๋ยวใส่ต้นหอมทีเนี้ย
You're not on the gas.
No problem when we cook you will uh, spoil. <laughs> กินพออืมพอดีเป๊ะเลย ไม่ต้องปรุงทางใดๆทั้งนั้นพี่น้อง อย่าใช้น้ำปลาอย่าใช้ซอสหลังใส่เด้อพี่น้องมันจะทำให้เหม็นคาว เพราะรสชาติผัดเผาผัดเขาใช้เนยผัดนี่มันก็คือได้รสชาติอยู่แล้ว เรียบร้อยพี่น้องเลยจากนั้นก็มาใส่ต้นหอมจีที่ เป็นส่วนใบมัน เรียบร้อยข้าวผัดปูพี่น้องเหย แล้วก็จะมาตักใส่จานเสิร์ฟไปนั่งกินฮ้อนๆนั่นเลยนะครับ The smell?
Mm, smells good.
Mm.
เรียบร้อยข้าวผัดปูพี่น้องเหย ตักเสิร์ฟฮ้อนๆเลย อืม แต่งจานให้มันน่ากินอย่า เรียบร้อยพี่น้อง ข้าวผัดปู ข้าวผัดปูนะครับกลินจะขอตัว ไปนั่งกินฮ้อนๆก็เด้อกับลุง What you is okay? Smell good?
Looks very nice.
Yeah.
Yeah.
เออ
Can hardly wait to try
<laughs> โอเค
it. <laughs> Looks lovely.
ลุงบอกว่าเดี๋ยว หอมจังเลยเดี๋ยวแกไปนั่งกินนะเดี๋ยวกลินใครชอบคลิปนี้กลินอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้กลินตัวนะครับกลินขอตัวไปนั่งกินกับลุงก่อนนะครับบ๊ายบาย